สารพันธรรมชาติ PODCAST
คุณเคยเห็นนกตัวเล็กๆในบึง ที่จู่ๆก็หายวับไปใต้น้ำไหม บางคนคิดว่าเป็นลูกเป็ด แต่จริงๆแล้วมันคือ นกเป็ดผีเล็ก ชื่อเป็ดผีไม่ได้มาเล่นๆ แต่มาจากความสามารถพิเศษในการดำน้ำหายตัว ราวกับล่องหนได้ นกเป็ดผีเล็ก คือนักดำน้ำตัวยง แห่งแหล่งน้ำจืด มันใช้ปากแหลมๆ ไล่งับปลาและแมลงใต้น้ำเป็นอาหาร เวลาเจอภัย มันจะดำน้ำหนี แล้วไปโผล่ในจุดที่ศัตรูคาดไม่ถึง พวกมันฉลาดมากในการสร้างครอบครัว มันจะสร้างรังเป็นแพลอยน้ำ และเมื่อต้องทิ้งรังไปหาอาหาร มันจะเอาเศษพืชมาคลุมไข่ไว้ เพื่อพรางตาและรักษาอุณหภูมิ พอลูกนกฟักออกมา ก็จะให้เกาะหลังว่ายน้ำไปด้วยกัน น่ารักสุดๆ ด้วยความที่พบได้บ่อยและปรับตัวเก่งมากในบ่อบำบัดน้ำเสีย สถานะของมันในระดับโลกจึงยังไม่น่าเป็นห่วง แต่นี่คือความลับที่หลายคนไม่รู้ งานวิจัยในไทยพบว่า แม้มันจะปรับตัวเก่งแค่ไหน แต่ในช่วงทำรังวางไข่ มันกลับเปราะบางอย่างยิ่งต่อการรบกวนจากมนุษย์ เพียงแค่เราเข้าไปใกล้ๆ หรือมีการจัดการพื้นที่ผิดเวลา อัตราการฟักไข่ของมันอาจลดลงวูบ จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์อาจเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เรื่องราวของนกเป็ดผีเล็ก จึงเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจ ว่าแม้แต่สัตว์ที่เราเห็นจนชินตา และดูเหมือนจะแข็งแกร่ง ก็มีมุมที่อ่อนไหวซ่อนอยู่ การอยู่ร่วมกันระหว่างเรากับธรรมชาติ ต้องอาศัยความเข้าใจและการจัดการที่เหมาะสม ครั้งต่อไปที่คุณเจอนกเป็ดผีเล็ก ลองเฝ้าดูมันเงียบๆ แล้วเราจะเห็นว่า การกระทำเล็กๆของเราสำคัญต่อโลกรอบตัวมากกว่าที่คิด
สารพันธรรมชาติ PODCAST